รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Modernmom.
สวัสดีค่ะ พบกับซินดี้และรายการ Modern Mom เพื่อสมดุลชีวิตของคุณแม่ยุคใหม่ สำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ความรู้สึกกังวลไม่ว่าจะเป็นจะกินอะไรดีเดินเยอะไปหรือเปล่า หรือว่าลูกในท้องปกติหรือไม่ อาจจะนำไปสู่อาการ โอ ซี ดี นะคะ ว่าแต่ว่า โอ ซี ดี นั้นคืออะไร วันนี้เรามาทำความรู้จักและก็รับมือไปด้วยกันนะคะ
เมื่อลูกแพ้นมวัวคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรเน้นให้ลูกทานนมคุณแม่เป็นหลัก แต่สิ่งที่พึงระวังก็คืออาหารที่คุณแม่รับประทาน
ซึ่งหลังคลอดคุณแม่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผลที่เย็บ เต้านม การพักผ่อน การตรวจร่างกาย เตรียมร่างกายให้นมลูก และคุณแม่สามารถเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์
ซึ่งอากาศแบบนี้คุณแม่ก็ต้องดูแลลูกน้อย double คูณสองเลยค่ะ โดยเฉพาะผิวหนังของลูกน้อย เพราะถ้าเกิดคุณแม่รับมือกับอากาศหนาวไม่ดี ผิวของลูกน้อยก็จะแห้งแตกเป็นขุยแล้วก็แสบได้นะคะ
แมสนี้ถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงบีบอย่างนี้ก็ได้มันง่ายต่อการใช้นะฮะ ไม่ใช้แบบนี้ก็คือเอาไป ใช้ตักวางลงเลยก็ได้นะฮะแล้วแต่เราชอบนะจะแต่งยังไงก็ได้นะครับ Green pea puree นี้ก็ไม่ยากนะครับ
การเล่นการท่องเที่ยวแบบอิสระ คือกิจกรรมที่เด็กสามารถทำได้เอง เลือกเล่นเองได้ โดยไม่ได้เกิดจากการตีกรอบหรือบังคับโดยผู้ใหญ่ เป็นการกระตุ้นให้เด็กๆ ได้ใช้จินตนาการผ่านการท่องเที่ยว หลังจากที่ท่องเที่ยวมาพอสมควรแล้วนะคะ เรามาถามความรู้สึกของคุณแม่คุณลูกคู่นี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
โอ ซี ดี หรือ Obsessive Compulsive Disorder มีลักษณะอาการก็คือการย้ำคิดและย้ำทำ ในบางคนนะคะเป็นมากจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน ทำให้รู้สึกไม่สุขสบาย เกิดเป็นความกังวลจนพยายามต่อต้านความคิดที่เกิดขึ้น ซึ่งความผิดปกติก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการย้ำคิดและการย้ำทำค่ะ การย้ำคิดก็คือความคิดที่ผุดขึ้นเรื่อยๆ ที่นอกเหนือการควบคุม ซึ่งคุณแม่ก็รู้นะคะว่าเป็นความคิดที่เหลวไหล แต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดความคิดเหล่านี้ได้นะคะ รู้สึกกังวลใจและก็รู้สึกรำคาญ และบางทีก็รู้สึกผิดต่อความคิด ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง เช่น รู้สึกว่ามือสกปรกต้องล้างมือตลอดเวลา หรือว่าลูกดิ้น แต่รู้สึกว่าลูกไม่ดิ้น จนทำให้คิดไปถึงว่ากลัวลูกจะเสียชีวิตในครรภ์เป็นต้นนะคะ
ช่วง ลูกรักแพ้นมวัว ประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น สนับสนุนโดย ไอโซมิลพลัส แอดวานซ์ อาหารสูตรโปรตีนถั่วเหลืองสำหรับเด็กที่มีระบบย่อยผิดปกติและแพ้นมวัว ผลิตภัณฑ์ที่แพทย์และเภสัชกรแนะนำ เมื่อลูกมีอาการแพ้นมวัว คุณพ่อคุณแม่ควรให้ลูกกินนมอะไรดี วันนี้เรามีประสบการณ์ตรงจากครอบครัวนายแพทย์พรเทพกับแพทย์หญิงรังรักสวนดอก กุมารแพทย์ที่ลูกสาวของคุณหมอมีอาการแพ้นมวัวมาฝากค่ะ
เมื่อลูกแพ้นมวัวคุณพ่อคุณแม่อย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรเน้นให้ลูกทานนมคุณแม่เป็นหลัก แต่สิ่งที่พึงระวังก็คืออาหารที่คุณแม่รับประทาน ควรงดนมวัวและอาหารที่มีส่วนประกอบของนมวัวด้วย
กรณีที่จะให้นมผสมเสริมนะฮะควรจะเลือกนมสำหรับเด็กที่แพ้นมวัวก็คือเป็นนมย่อยโปรตีนพิเศษ รวมไปถึงนมถั่วเหลืองนะครับแล้วอาหารที่เด็กควรจะหลีกเลี่ยงนะฮะก็คือผลิตภัณฑ์จากนมวัวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเนยชีสขนมปังช็อกโกแลตนะฮะเพราะจะทำให้เด็กมีอาการที่รุนแรงได้
ปรึกษาปัญหาลูกรักแพ้นมวัวฟรีที่แอปบอร์ดแคร์ ศูนย์ สอง สอง ห้า สอง สอง สี่ สี่ แปด
และอีกอาการก็คือการย้ำทำนั่นเองนะคะ เป็นการกระทำซ้ำๆเพื่อตอบสนองต่อความรู้สึกและความคิดที่ย้ำคิด เช่น ต้องล้างมือบ่อยๆ เพราะคิดว่ามือสกปรกอยู่ตลอดเวลา หรือว่าเริ่มนับลูกดิ้นใหม่ เพราะคิดว่าลูกไม่ได้ดิ้นเป็นต้นนะคะ ทำให้แต่ละวันเสียเวลากับการคิดและพฤติกรรมเหล่านี้เป็นเวลามาก และมักจะใช้เวลาคิดซ้ำไปซ้ำมามากกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ ส่วนสาเหตุของอาการย้ำคิดย้ำทำที่เกิดขึ้นในคุณแม่ท้อง มีการสันนิษฐานว่าคุณแม่มีเมตาบอลิซึมของสมองบางส่วนเพิ่มมากขึ้น และมีความผิดปกติของระบบสื่อนำประสาทนะคะ โดยในร้อยละหกสิบจะเกิดขึ้นในคุณแม่ท้องที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า และจะเกิดขึ้นในช่วงตั้งครรภ์และหลังคลอดร้อยละ สิบสามถึงสี่สิบสี่ และจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในช่วงขณะตั้งครรภ์ประมาณร้อยละสอง และช่วงหลังคลอดร้อยละเจ็ดนะคะ
ช่วง Miracle of Mom สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์วาโก้มาเทอร์นิตี้
หลังการคลอดนอกจากคุณแม่จะต้องดูแลลูกน้อย ซึ่งเป็นสมาชิกใหม่แล้ว ยังต้องดูแลสุขภาพของตนเองให้ดี เพื่อที่จะได้มีกำลังกายกำลังใจในการเลี้ยงดูลูกน้อยให้เติบใหญ่ต่อไป ซึ่งหลังคลอดคุณแม่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผลที่เย็บ เต้านม การพักผ่อน การตรวจร่างกาย เตรียมร่างกายให้นมลูก และคุณแม่สามารถเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อสร้างน้ำนมสำหรับลูกน้อย โดยเริ่มจากการกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และในปริมาณที่เหมาะสม ดื่มน้ำสะอาดวันละ แปดถึงสิบ แก้ว ควรเลือกดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำอุณหภูมิปกติ สารอาหารสำคัญก็อย่าให้ขาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อ นม ไข่ ปลา ถั่ว และอาหารทะเล คุณแม่อาจจะเลือกเมนูต่างๆ เช่น แกงเลียง ขาหมูต้มถั่วลิสง ซุปอาหารทะเล เพราะอาหารเหล่านี้ล้วนมีส่วนช่วยในการสร้างน้ำนม หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่น กาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของหมักดอง อาหารที่มีไขมันสูง เพราะนอกจากจะไม่ช่วยสร้างน้ำนมแล้ว ยังมีผลให้น้ำนมหดหายด้วย การเลือกชุดชั้นในหลังคลอด เปิดเต้าให้นมบุตร มีเนื้อผ้าที่นุ่มต่อผิวสัมผัส มีการออกแบบมาเป็นพิเศษค่ะ ซึ่งจะเพิ่มความสะดวกสบายในการเปิดเต้าด้านหน้าเพื่อให้นมบุตร ช่วยประคับประคองเต้าทรงของคุณแม่ไม่ให้หย่อนคล้อย มีตะขอด้านหลังสี่แถว สามารถปรับได้ ช่วยให้คุณแม่มีความมั่นใจมากขึ้น และสำหรับคุณแม่ที่มีปริมาณน้ำนมมาก คุณแม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้โดย การเลือกใช้แผ่นซับน้ำนมค่ะ เพราะแผ่นซับน้ำนมจะช่วยกันป้องกันการซึมเปื้อนของน้ำนมที่ไหลออกมา และแผ่นซับก็มีหลายแบบ ซึ่งมีทั้งแบบที่ใช้แล้วซักได้ และสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกครั้ง ลองเลือกนำกลับไปใช้นะคะ รับรองว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะทำให้คุณแม่หลังคลอดก้าวสู่บันไดความเป็น professional mom ได้ง่ายๆเลยล่ะค่ะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์วาโก้มาเทอร์นิตี้ให้ช่วงเวลาแห่งความสุขอันล้ำค่า ดูแลโดยชุดชั้นในวาโก้มาเทอร์นิตี้
สำหรับคุณแม่ที่มีอาการย้ำคิดย้ำทำก่อนตั้งครรภ์มักจะมีอาการที่แย่ลงนะคะในช่วงขณะตั้งครรภ์ร้อยละแปดและช่วงหลังคลอดร้อยละห้าสิบเลยทีเดียวนะคะซึ่งอาการที่แย่ลงในช่วงดังกล่าวมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนที่เพิ่มมากขึ้นในช่วงขณะตั้งครรภ์และหลังคลอดประกอบกับคุณแม่มือใหม่บางท่านก็รู้สึกกังวลต่อความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้นในการต้องดูแลอีกหนึ่งชีวิตน้อยๆในครรภ์ของคุณนะคะจึงยิ่งส่งผลให้รู้สึกกังวลและจึงกลายเป็นอาการย้ำคิดย้ำทำในที่สุดค่ะ ดังนั้นสิ่งที่จะช่วยเยียวยาคุณแม่ท้องที่มีอาการก็คือการทำจิตใจให้สบายและหากิจกรรมที่เหมาะสมกับคุณแม่ท้องทำเพลินๆก็จะช่วยลดการเกิดอาการได้ทางหนึ่งค่ะ ส่วนการรับมือก็ไม่ยากนะคะในกรณีที่อาการไม่มากนักคุณแม่ลองหากิจกรรมทำยามว่างเพื่อให้เป็นการผ่อนคลายสิคะแต่ถ้าเกิดเริ่มมีอาการแล้วก็เริ่มเป็นมากควรที่จะปรึกษาคุณหมอนะคะเพื่อที่จะได้รับการรักษาซึ่งการรักษาก็จะมีทั้งการใช้ยาและก็พฤติกรรมบำบัดค่ะ พฤติกรรมบำบัดมีความสำคัญมากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ยานั่นเองนะคะ สิ่งแรกเลยคุณแม่ต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าความคิดที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่ความกังวลที่สมเหตุสมผลจริงนะคะถึงแม้ว่าเราไม่สามารถที่จะหยุดความคิดนั้นได้แต่แค่รับรู้ว่าเป็นความคิดที่เกิดขึ้นมานะคะแต่ไม่ต้องตระหนกหรือว่าตอบสนองกับความคิดนั้นจนต้องย้ำทำอะไรต่างๆนานาค่ะแค่เผชิญกับมันอดทนและแค่รับรู้โดยพยายามปรับระยะเวลาให้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ พฤติกรรมบำบัดได้ผลการรักษาค่อนข้างดีค่ะแล้วจะเห็นผลได้ชัดเจนหลังเดือนที่สองหรือสามของการรักษาอีกทั้งยังพบว่าแม้หยุดการรักษาแล้วผลก็ยังคงอยู่นานตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการรักษาที่ต้นเหตุที่จิตใจของคุณแม่ค่ะ ช่วง Mom Variety
ฟันน้ำนมนั้นมีความสำคัญต่อเด็กมากนะคะ เพราะฟันดีก็ส่งผลให้สมองดีได้ เด็กจะสามารถทานอาหารได้ดี ได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย นอกจากนี้ฟันน้ำนมที่แข็งแรงยังช่วยให้เด็กมีความมั่นใจกับบุคลิกภาพของตนเอง ที่ฟันไม่ผุ ยิ้มสวย พูดได้ชัดเจนอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับการดูแลฟันน้ำนมให้เด็ก ก็ต้องใส่ใจทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี ด้วยการสร้างบรรยากาศกันเล็กน้อย ที่จะทำให้ลูกให้ความร่วมมือไม่ต่อต้าน อาจแข่งกันแปรงฟันกับลูก ก็เพิ่มสีสันการแปรงได้ดีอีกวิธีหนึ่งค่ะ หรือจะใช้นิทาน ใช้เพลงที่ชักชวนให้ลูกแปรงฟันก็ดีไม่น้อย ที่สำคัญอย่าลืมกล่าวชมทุกครั้งที่ลูกให้ความร่วมมือด้วยนะคะ
ช่วง Safest First Touch ครั้งแรกต้องปลอดภัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ ลมหนาวมาเยือนแล้วนะคะ ซึ่งอากาศแบบนี้คุณแม่ก็ต้องดูแลลูกน้อย double คูณสองเลยค่ะ โดยเฉพาะผิวหนังของลูกน้อย เพราะถ้าเกิดคุณแม่รับมือกับอากาศหนาวไม่ดี ผิวของลูกน้อยก็จะแห้งแตกเป็นขุยแล้วก็แสบได้นะคะ วันนี้เรามาดูเทคนิคการดูแลผิวพรรณลูกน้อยในฤดูหนาวกันค่ะ โดยเฉพาะวิธีการทาโลชั่นนะคะ เคล็ดลับการปกป้องไม่ให้ลูกน้อยผิวแห้ง ให้คุณแม่ผสม oil ลงในน้ำที่จะให้ลูกอาบ เพื่อช่วยให้ผิวพรรณของลูกชุ่มชื่น หลังอาบน้ำเสร็จ คุณแม่ควรทาเบบี้โลชั่นทุกครั้งนะคะ เลือกใช้เบบี้โลชั่นที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติให้มากที่สุด ยิ่งส่วนผสมนั้นเป็นออร์แกนิก คือสกัดจากธรรมชาติที่บริสุทธิ์ในทุกขั้นตอนการผลิต เช่น ข้าวโอ๊ต คาโมไมล์ อีกทั้งได้รับการรับรองจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและผ่านการทดสอบทางการแพทย์ว่าปลอดภัย ไม่แพ้ เนื้อโลชั่นซึมซาบเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ก็ยิ่งมั่นใจได้เลยนะคะว่าจะดูแลผิวลูกน้อยให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นไม่แห้งเสียยามลมหนาวมาแบบนี้ค่ะ เริ่มจากที่คุณแม่เทครีมลงบนฝ่ามือบางๆ แล้วลูบไล้ให้เกิดความอุ่นสักครู่ แล้วจึงทาลงบนตัวของลูกน้อยค่ะ ในการทาโลชั่น คุณแม่ควรค่อยๆทาสลับกับการนวดเบาๆ เพราะการนวดสัมผัสจะช่วยให้เจ้าตัวน้อยผ่อนคลายสบายตัว เป็นหนูน้อยอารมณ์ดี เพียงเท่านี้ผิวลูกน้อยก็จะไม่แห้ง แถมยังหอมจนใครๆก็อดใจไว้ไม่ไหว แถมนุ่มชุ่มชื่นแล้วล่ะค่ะ ส่วนเสื้อผ้าที่ควรเลือกให้ลูกใส่ในฤดูหนาวก็ควรที่จะเป็นเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว เนื้อผ้านุ่มสบาย อย่างเช่นผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าสำลีเนื้อนุ่ม ที่ใส่แล้วให้ความอบอุ่น ไม่เสียดสีกับผิวลูก และก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองจะดีที่สุดนะคะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ ดีนี่ อารมณ์ดีดี ส่วนการรักษาจะได้ผลเป็นอย่างดีก็ต้องอาศัยความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคุณแม่และก็ทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะคุณพ่อนะคะ ก็เพราะว่าคุณแม่จะต้องนำไปฝึกพฤติกรรมบำบัดในการทำกิจกรรมอื่นๆ ที่บ้านด้วยตัวเอง คุณพ่อจึงเป็นคนที่จะให้กำลังใจและก็ให้การรักษาอย่างค่อยเป็นค่อยไปในทุกๆพฤติกรรมของคุณแม่ และเป็นคนบันทึกผลตอบรับจากการรักษานำไปแจ้งคุณหมอ เป็นการรักษาร่วมกับแพทย์ และจะได้ผลดีที่สุดค่ะ สำหรับคุณแม่ที่ต้องใช้ยาในการรักษา มักจะใช้กับคุณแม่ที่มีอาการหนักนะคะ ส่วนยาที่ใช้ก็จะเป็นยาที่อยู่ในกลุ่มยาต้านอารมณ์เศร้า โดยจะค่อยๆ ปรับขนาดยาเพิ่มมากขึ้นจนสามารถควบคุมอาการได้ โดยให้ทานยาในช่วงเย็นหรือว่าก่อนนอน แล้วก็จะเห็นผลว่าดีขึ้นชัดเจนหลังสัปดาห์ที่สี่ของการรักษานะคะ ช่วง Mom Relax
สวัสดีครับ เอาละครับวันนี้เราจะ มีเมนูมานำเสนอนะครับเป็นเมนูเพื่อสุขภาพก็คือ Grilled Pork Chop with Apple and Raisin Sauce นะครับ ก็จะมีองค์ประกอบที่เราปรุงในวันนี้นะครับอย่างแรกก็คือเป็นหมูนะครับหมู pork chop เครื่องปรุงเราก็จะมีเป็นเกลือนะฮะแล้วก็พริกไทยนะครับน้ำมันมะกอกนะฮะคือ olive oil กับมัสตาร์ด จะใช้ส่วนผสมนี้ฮะ คลุกเข้าไปเริ่มจากเกลือนะฮะเกลือก่อนแล้วก็ตามด้วย พริกไทยป่นนะฮะ olive oil นิดหน่อยนะฮะ พอเคลือบนะฮะ แล้วก็จะเป็นมัสตาร์ด ทาทาให้ทั่วเลย สิบห้านาทีพักไว้นะฮะ แล้วก็นำมา grill นะฮะ grill ในไฟ ในเตา grill ของเรานะฮะต่อไปเราก็จะเป็นซอสนะฮะ apple raisin sauce ก็จะมี white wine vinegar นะฮะจะตามด้วยเนื้อแอปเปิลนะฮะแอปเปิลเขียว ลูกเกดนะฮะ raisin แล้วก็ปรุงด้วยเกลือพริกไทยนะฮะก็เสร็จการทำซอสนะฮะ ตัวที่เราจะกินกับ grilled pork chop ก็คือ mashed potato นะครับ แล้วก็มี mixed vegetable นะฮะ แล้วก็ตัวโรยแต่งนะครับ อัลมอนด์นะครับ green pea puree นะฮะ สำหรับแต่งในจานก็ทานได้เหมือนกันนะครับ คุณสมบัติของแอปเปิลเขียวนะครับตัวนี้จะมีสารอิเลตินและคอลลาเจนนะครับช่วยบำรุงผิว แม้นี้ถ้าเกิดเราไม่ใส่ถุงบีบอย่างนี้ก็ได้มันง่ายต่อการใช้นะฮะ ไม่ใช้แบบนี้ก็คือเอาไป ใช้ตักวางลงเลยก็ได้นะฮะแล้วแต่เราชอบนะฮะจะแต่งยังไงก็ได้นะครับ green pea puree นี้ก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เป็น mixed vegetable ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ก็คือ แครอทมี pumpkin zucchini นะฮะบีทรูทนะฮะแล้วแต่เราจะแต่งนะฮะว่าเอาสวยขนาดไหนได้นะครับ อันนี้เป็นซอสแอปเปิล แล้วเราก็ ลองแต่งดูนะฮะ chop ที่เรา grill มาแล้วได้แล้ว แล้วก็เป็น raisin นะฮะ นี่ก็เป็นอัลมอนด์ที่เราอบแล้วอัลมอนด์ slice นะฮะ ก็เสร็จแล้วครับอันนี้เป็น Grilled Pork Chop with Apple Raisin Sauce นะครับ
ส่วนในอาการก็อาจจะมีผลข้างเคียงของยานะคะ อย่างเช่นคลื่นไส้ มือสั่น หรือมีอาการง่วงซึม ส่วนในเรื่องของความพิการของทารกในครรภ์ก็ยังไม่มีรายงานออกมาชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลไปนะคะ การรักษาจึงพิจารณาให้ใช้ยาร่วมกับการรักษาพฤติกรรมบำบัดในคุณแม่ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ก็ต้องให้จิตแพทย์เห็นสมควรก่อนว่าจำเป็นต้องใช้ยาค่ะ และเมื่อมีอาการที่ดีขึ้น มีการตอบสนองที่ดี และอาการค่อยๆลดลงนะคะ ก็ค่อยปรับลดขนาดของยา จนยาอยู่ในระดับที่น้อยที่สุดค่ะ แล้วถ้าถามว่าเจ้า โอ ซี ดี จะมีผลต่อเจ้าตัวเล็กในครรภ์หรือเปล่า ถ้าได้ปรึกษาและได้รับการรักษาจากจิตแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆ และได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีจากคุณแม่ คุณพ่อและทุกคนในครอบครัว โรคย้ำคิดย้ำทำหรือว่า โอ ซี ดี มักจะไม่รุนแรงจนเกิดผลกระทบต่อเจ้าตัวเล็กในครรภ์นะคะ ส่วนในกรณีที่มีผลกระทบต่อลูกก็มีบ้างนะคะ เช่น ถ้าคุณแม่มีอาการมากจนไม่สามารถที่จะทานอาหารได้ตามปกติ หรือว่านอนไม่หลับ ก็อาจจะส่งผลให้เกิดภาวะทารกเจริญเติบโตช้าในครรภ์ได้ หรือว่าเจ็บครรภ์ก่อนกำหนดนะคะ แต่ในกรณีที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และเพิ่งจะเริ่มเป็นในขณะตั้งครรภ์ มักจะไม่ค่อยมีอาการรุนแรงขนาดนี้ นอกเสียว่ามีภาวะผิดปกติทางจิตมาก่อนนะคะ
ช่วง Family Shot สนับสนุนโดย Sony Handycam บันทึกและแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสุขด้วยกล้องวิดีโอ Handycam จาก Sony สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วง Family Shot อีกเช่นเคยนะคะ การเล่นการท่องเที่ยวแบบอิสระ คือกิจกรรมที่เด็กสามารถทำได้เอง เลือกเล่นเองได้ โดยไม่ได้เกิดจากการตีกรอบหรือบังคับโดยผู้ใหญ่ เป็นการกระตุ้นให้เด็กๆได้ใช้จินตนาการผ่านการท่องเที่ยว หลังจากที่ท่องเที่ยวมาพอสมควรแล้วนะคะ เรามาถามความรู้สึกของคุณแม่คุณลูกคู่นี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ วันนี้อยากจะถามคุณแม่ว่าเป็นอย่างไรบ้างคะที่ได้พาน้องมาเที่ยวที่นี่ นิทัศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ
รู้สึกว่าน้องจะสนุกเป็นพิเศษนะคะ ก็ได้ย้อนกลับไปเมื่ออดีตด้วยสมัยรุ่นคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าค่ะ แล้วก็ ได้นี่ค่ะดูนะคะ เป็นภาพที่ระลึกที่พวกเราได้ถ่ายแบบสมัยก่อนลงปกหนังสือนิตยสารนะคะ มาเที่ยวนะคะที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ค่ะ
แล้วน้องแตงโมล่ะคะสนุกไหมเอ่ย ชอบอะไรที่สุดของการมาเที่ยวที่นี่คะ
หนูก็ได้ไปดูหลายอย่างเลยค่ะ ทางทางที่เราก็ได้นั่งเรือได้เข้าหลุมหลบภัย และอันนี้คือร้านผ้ามีหลายสีเลยค่ะ ชอบตอนนั่งเรือค่ะ และหลุมหลบภัย
ดูการท่องเที่ยวในวันนี้จะมีความสุขมากเลยนะคะ ที่ครอบครัวได้ชมวิดีโอที่ถ่ายมาในวันนี้ ผ่านเจ้ากล้องคู่ใจ Sony Handycam ของครอบครัว ดูสิคะ ใช้ง่ายแถมสามารถแบ่งปันวิดีโอที่สร้างขึ้นในโปรเจคเตอร์ หรือถ่ายภาพที่มีความละเอียด ยี่สิบจุดสี่ เมกะพิกเซล ง่ายๆ สะดวกจริงๆ ค่ะ หากคุณผู้ชมอยากจะบันทึกภาพความประทับใจแบบนี้ ก็อย่าลืมหากล้องคู่ใจนำติดตัวไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ช่วง Family Shot ก็หมดเวลาลงแล้ว เรามาติดตามกันต่อสัปดาห์หน้านะคะ ว่าครอบครัวไหนจะพาเราไปท่องเที่ยวค่ะ
คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เป็นครั้งแรกอาจจะมีอาการเข้าข่ายย้ำคิดย้ำทำบ้างนะคะ แต่ถ้าทำให้จิตใจสบาย แล้วก็ดูแลตัวเองตามคำแนะนำของแพทย์ ท้องนี้ก็จะปลอดภัยและก็มีความสุขทั้งคุณแม่และคุณลูกค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆที่ Center Point Hotel and Residence สุขุมวิท สิบ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมรายการเพิ่มเติมได้ที่ รักลูก family channel dot com นะคะ และ Facebook ก็ยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเขียนเข้ามาร่วมสนุก และก็พูดคุยกับทางรายการได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่กับซินดี้และรายการ Modern Mom เพราะ Modernmom เข้าใจเข้าถึงทันยุคสมัยเรื่องคุณแม่ตั้งครรภ์และการเลี้ยงลูก สุดท้ายนี้ซินดี้ขออวยพรให้ครอบครัว Modernmom ทุกคนมีความสุขมากๆกับการเลี้ยงลูกนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ